ครับผม มัดยางเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับวันนี้ มัดเสร็จแล้วครับผม เราทำงานเราเสร็จแล้วเราก็ออกหมายได้เลยครับผม ไปเดี๋ยวหาที่ใหม่ก่อนครับ ไปดูที่ใหม่ดีกว่า นี่เงียบ โดน โดน สะบัด นะ โดนครับโดน นี่โดน นี่เลย อ่า รู้ตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหนไม่รู้ครับเห็นขึ้นลอยแล้ว น่าจะตัวใหญ่อยู่นะ โอ้น่าจะใหญ่อยู่ครับ อืมเนี่ย นั่นไงใหญ่จริงๆด้วยโอ้ โห โอ้ ดึงแรงน่าจะใหญ่อยู่ เฮ้ย มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมานี่ก่อน โอ้โห บะเล่งเลยครับ ไป อือหือ อ้อม โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ นี่ โหมองไปตัวตัวไม่ใหญ่แต่ดึงมันดึงแรง โอ้โห ได้แล้วครับ น่าจะสี่โลกว่า อ้วนปักเลย อืมเอาเดี๋ยวเอา ออกก่อน โห น่าจะ ร้อย โอ้ สี่โลกว่าแน่เนี่ยนี่ ตัวสั้นป้อมด้วย ตัวไม่ ไม่ยาวครับ โอ้ แจ๋วเลย มาได้แล้วครับหนึ่งแต้ม อันนี้ โอ้โหหัวปูดมันเป็นไร ไอ้สวยเลย นี่ครับ อืม โอเคเอาสวยงาม นะครับผม นี่ นี่งานหัวพอกครับ มา ว่าแล้วทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ เอาแว่นขึ้นไปเสียบหัวไว้ครับ ว่าแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย นี่น่าจะสี่โลกว่า น่าจะสี่โลกว่านะครับตัวนี้เพราะมันตัวมันใหญ่ครับแต่ตัวมันป้อม สั้นป้อม ตัวใหญ่ มองไปโอ้โหนึกว่าตัวเล็ก ขึ้นลอยจิบน้ำนึกว่าตัวเล็ก ขาวๆลอยขึ้นมาเลย แว่นเลนอโต้นะครับผม ในกล้องน่าจะมองไม่เห็นนะ น่าจะไม่เห็นปลานะครับ เพราะว่า น้ำมันออกสี เหมือนจะใสครับน้ำมันใสอะแต่มันออกสีดำครับ ใสดำ คือ ถ้าปลาขึ้นมาจิบอะมันมองเห็นแต่ว่าถ้ามองผ่านกล้องอะมองไม่เห็นครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผม ทีแรกเอาลืมเอา ตอนเอาปลาเก็บลืมเอาแว่นเสียบหัวไว้ ขึ้นยางเสร็จมองน้ำโอ้โห มองอะไรไม่เห็นเลย เป็นแสงกระท้อนลงมาเลย นะพอใส่แว่นมันเครื่องชั่ว รอดู ต้องกลับแล้วนะครับผม หมดเวลาแล้ววันนี้ อ่ะ เอาโชว์กันครับผม ต้องกลับแล้วครับ อ่ะวันนี้ไม่ได้เอากิโลมานะครับผม ก็กะไว้น่าจะสักสี่โลกว่าครับ ตัวใหญ่แต่ว่าป้อม นะครับ ตัวยังเขียวปัดอยู่เลย โอเคหมดเวลาแล้วครับผมก็ ยังไงคงต้องกลับแล้วครับ ก็ มองน้ำไปก็ ตาลายแล้วด้วย เริ่มมองไปมองมาลาเริ่มลายแล้วเพราะว่า น้ำเป็นคลื่นเนาะ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมกลับก่อนครับผมก็ยังไงก็ฝาก นะฮะ แว่นตา พรานดมแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวขาเหล็กเนาะ สปอร์ตขาเหล็ก แล้วก็มีอีกหลายตัวครับผม สนใจก็เข้าไปดูได้ครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเข้าไปที่ร้านได้เลย นะครับผม นะฮะโน่นครับ มันเป็นคลื่นได้หมดแล้วครับ คลื่นน้ำไปหมดแล้ว พอมองนานๆตาเริ่มลายแล้วครับไม่ไหวแล้ว ต้องกลับก่อนแล้วหมดเวลาแล้วด้วย ไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับพรานดมพลปลาด้วยนะครับวันนี้ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ กลับบ้านก่อนหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวไปส่งของก่อนครับผมวันนี้วันเสาร์ โอเคครับผม กลับก่อนครับสวัสดีครับ